เอาละค่ะ ตอนนี้กับช่อง Jack the Ripper นะ วันนี้เราจะมาว่าอ่านไดอารี่นะ อ่านไดอารี่ของสี่ตัวละครหลักนะ ที่ได้มาจากการเล่น ในช่วงแรกๆนะ ก็คือทำตามคำแนะนำของเกมเลย ถึงจะได้ตัวละครมาแบบ ได้ตัวละครสี่ตัวนี้มาแบบฟรีๆ ก็คือหมอทนายหัวขโมย คนสวน อีกตัวนึงเนี่ยจะเป็นผู้ล่าก็คือยมบาลหรือว่าลีโอนั่นเอง ซึ่งตัวละครที่เราจะมาเริ่มอ่านกันแรกเลยเนี่ย ก็คือคุณหมอนะ อ่านไดอารี่เลย เอมิลี่ ไดเออร์ รู้สึกอย่างไรบ้างคะ กับการเป็นหมอ ฉันไม่เคยมีเวลาที่จะคิดถึงเรื่องนี้เลย ในช่วงเวลาที่ผ่านมา หลังจากเหตุการณ์นั้น ฉันรู้ตัวว่าฉันไม่มีสิทธิ์ที่จะตอบคำถามนี้อีกต่อไป และตอนนี้ ฉันอยู่ที่นี่ พยายามแก้ไขสิ่งที่ทำผิดพลาดไปในอดีต ฉันต้องการรักษาเธอให้หาย เธอในที่นี้เนี่ยน่าจะหมายถึงเอมม่านะ คุณวูดอาจจะไปที่สวน ฉันรออยู่ที่นี่ละกัน อ้าว เจอคุณโจรฮะ คุณโจเนี่ย กีเชอร์ทั้งสองคนทำอะไรที่นี่ อ๋อ อ๋อ เราต้องซ่อนในตู้ฮะ เขาเหมือนจะเรียกเอมม่าน่ะ เหมือนเขายังหาเอมม่า เธอไปที่สวนตอนบ่าย เหมือนเขาหาเอมม่าเนี่ย เธอมาแล้วนั่นคือขุนบาของเธอนั่น อ้าว โอ้ ไม่ใช่เกิดคือหรือคุณหมอ มีเพียงแค่ฉันแค่ฉันจริงๆ อ๋อ แสดงว่าคุณโจเนี่ยเขาชอบเอมม่านะ แล้วเหมือนเอมม่าเนี่ยจะไปแบบว่า อ้าว อ๋อหมอ โอเค แต่นี่รีบอ่ะ อุ้ย อ้าว โอ้โห อยู่ใกล้กันแค่นี้ เอมม่าเนียนมาก เอมม่าเนียนมาก เธอหลบหน้า เธอกำลังหลบหน้าเขา เธอเห็นฉันแล้ว หากฉันอยู่ที่เดิมวันนี้เธอจะไปที่สวนไม่ได้ อ๋อ อ่ะโอเค ไปตามคำแนะนำอะ อ๋อ เอาเหมือนจะตามกันไปฮะ อ๋อ คนสวนซ่อนอยู่ตรงนี้ โอเค และเอมิลี่เนี่ยก็ อ๋อ เธอไปทำอะไรที่สวนกันแน่นะ เอาล่ะ ทำตัวให้เป็นปกติมากๆ ฉันแกล้งทำเป็นว่า ฉัน ฉันเพิ่งไปที่สวน เออ ไปยังสวน อ่ะ สวนมาทางนี้เลย อ่ะ ไปยังสวน อ้าว เอมม่า
Do you like how I smell?
เธอชอบกินตัวของฉันหรือเปล่า
I prepared it especially for you.
อ๋อ เหมือนเอมม่าจะชอบอีกแล้วกัน ฉันอยากอยู่ที่นี่ทั้งวันเพื่อจะได้มองคุณค่ะ ฉันคิดถึงคุณมากๆเลยค่ะ ไม่ต้องอายหรอกค่ะ อืม อ่านแทบไม่ทันเลย การได้รับความไว้วางใจจากคนไข้เป็นสิ่งแรกที่ควรในควรทำในการรักษา แต่ในคฤหาสน์นี้แห่งนี้มีผู้คนเหล่านั้นอยู่รอบกาย ฉันไม่รู้ว่าการรักษานั้นจะได้ผลอย่างไรบางคนหรือไม่ โอเค ฉันหวังว่าเธอ โอเค เหมือนคุณโจเนี่ย คือเขาชอบเอมม่า แต่คือคุณโจเขาเป็นคนที่ชอบใช้กำลังนะ อ่ะ โอเค อ่านไดอารี่ที่สองกันต่อ คลิปนี้จะยาวหน่อยนะ เอมิลี่ไดเออร์ สภาพจิตใจของเธอย่ำแย่ลงเรื่อยๆ อาการลุ่มหลงในวัตถุและอาการคิดว่าตัวเองกำลังป่วย ฉันต้องประเมินอาการให้ละเอียดกว่านี้ว่าเธอเป็นโรคบุคคล บุคลิกภาพแบบก้ำกึ่งไม่ หากตอนโอ้ อ่านแทบไม่ทันเลย โอ้เจอเอมม่า คุณหมอคะ อ้าว คีชื่อเพียนสัน ตกลงมาจากชั้นสอง อ้าว มากับฉัน อ่าโอเค ฉันต้องไปเอา อ่าโอเค ไปเอานี่ก่อนนะ เออเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นเครื่อง เป็นอุปกรณ์ที่คุณหมอเขาต้องใช้ นี่ห้องหมอ ห้องคุณหมอเขาอยู่ตรงนี้นะ เราต้องรีบแล้ว ก็รีบอยู่เนี่ย อ่าโอเค ต้องตามเอ็มม่าไปติดๆนะ ห้ามให้สีเหลืองลดจนหมดนะ คุณเพียรสันควรจะระวังตัวให้มากกว่านี้ ใช่ เราต้องรีบแล้ว เออ แล้วมันไม่เปิดประตูให้เอมิลี่ล่ะ โอเค โอ้โห คุณเพียรสัน นี่คือเจ็บแล้วใช่ไหมเนี่ย คุณเพียรสันยังยิ้มมาอีกเหรอคะ ผมไม่เป็นไร คุณต้องทำให้ฉันกลัวแทบตาย ฉันได้ยินเสียงบางคนตกลงได้เลย อะไรเนี่ย โอ้โห จะเสียพูดไปพูดมาไม่ได้ หัวคะเร็วเข้าค่ะ ต้องพูด เลยฮะ
Hmm.
อื
There's a big bruise on your left shoulder.
ม
You can count yourself lucky that you didn't fall on your head.
โอ้มีรอยขนาดใหญ่ เลยเนี่ยถือว่าโชคดีที่ ไม่ที่หัว
You should avoid working too much for the time being.
ไม่ไปแทกที่พื้นแล้วเนี่ย
It'd be best if you rest inside for a day or two.
โอเค ห้ามใช้แรง มากๆนะ
Soak the bandage in medicine and wrap it around the shoulder.
อ่าโอเค
Mister Pearson, you should go upstairs and get some rest.
คุณเป็นสันคุณขึ้นมานอนพักสักหน่อยนะคะ แน่ เขาตกลงมาได้อย่างไร อ่ะโอเค หน้าที่ของเราคือต้องไปเช็ค เช็คที่ต่างๆอ่าโอเค เหมือนคุณโจเขาจะตกมาตรงนั้นนะ อ่านี่ไง อ๋อ เจอที่เรียบร้อยละ มี เออเสาบันไดหักลงมา ตรวจสอบดู ตรงนี้ รอยแตกบนราวจับเฮ้ย อ๋อ แสดงว่า ราวเนี่ยมันแบบว่า เหมือนใกล้พังแล้วนะ ราวเนี่ย คือมันแบบมันเก่ามากเลย อ๋อ อะ อ๋อมีรอยแตกมา ตรงจากด้านหลังมีรอยตะปู อ๋อ แสดงว่ามีอยู่สองอย่างก็คือ อ่านี่ไม่ใช่อุบัติเหตุแน่นอน แสดงว่าต้องมีใครบางคนอยู่เบื้องหลังฮะ ที่ อืม โอ้ ฉันใช้เวลาตลอดเย็นวานนี้คิดถึงเรื่องตอนเช้า แสดงว่าต้องมีใครสักคนเนี่ยอยู่เบื้องหลังนะเนี่ย พูดไม่ทันเลยอะ ใครบางคนกำลังตกลงมาที่ฉัน คุณหมอ คุณสเกลโคขยับได้แล้ว น่าจะเป็นคุณโจรนะ คุณโจรขยับได้แล้ว ฉันเดินเข้าไปที่สวนและได้ยินเสียงเขาพูดและจากนั้นเขาก็กอดฉัน ตัวของเขาอุ่น อ๋อ แสดงว่าไอคนที่พูดถึงนี่ไม่ใช่คุณโจรนะเนี่ย แสดงว่าเป็นหุ่นไลกา คุณสวนคะ พาฉันไปหาคุณสเกลโคหน่อยได้ไหมคะ โอเค อยู่ใกล้กันแล้วนะ ก่อนหน้านี้คุณทำงานที่ไหนคะ อืม คลินิกเอกชนไปแล้วกัน ฉันเปิดคลินิกและทำงานจิตอาสาให้กับโรงพยาบาลผู้ป่วยโรคจิตเป็นครั้งคราว แบบนี้นี่เอง คุณหมอเป็นคนดีจังนะคะ อุ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว แล้วคุณทำอะไรบ้างในโรงพยาบาลนั้นคะ อ่า ก็รักษาคนไข้สิ บางครั้งโรงพยาบาลก็อาจจะสั่งให้ฉันรักษาคนไข้บางคน แต่เกิดขึ้นไม่บ่อยนักหรอกค่ะ สั่งหรือคะ มีการรักษาบางอย่างที่ฉันไม่เห็นด้วยค่ะ เข้าใจแล้ว คุยก็ได้ ท้ายที่สุดแล้ว อ๋อ โอเค ไปยังสวนเลยก็ได้นะ คลิปนี้ยาวมากๆแน่ๆ ทำไมคนถึงมาที่นี่คะ อ๋อ อ่ะ มาต่อสัญญากัน มา มาทำตามสัญญา คุณสัญญาอะไรไว้คะ ฉันสัญญาไว้กับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งว่าจะรักษาเธอให้หายค่ะ แต่ตอนนั้นฉันยังเด็ก มาก ขาดความมั่นใจเป็นเรื่องที่เสียฉันเสียใจมากที่สุดเลยค่ะ เธอตอนนี้เธอเป็นอย่างไรบ้างคะ ค่อนข้างดีหรืออาจจะค่อนข้างแย่ คุณไม่อยากพาฉันไปหาคุณสเกลโคหรือคะ นั่นสิ นั่นสินะ ใช่แล้ว เราต้องรีบแล้ว เด็กผู้หญิงเนี่ยที่หมายถึงก็หมายถึงไอ้เนี่ย เอมม่านี่แหละ คุณหุ่นไลกาคะ อ่า โอเค มีบางอย่างทำให้เหมือนมีชีวิตนะ อ่า ตรวจสอบซะหน่อย เอ๊ะ ทำไมคุณสเกลโคไม่ขยับเลย ดูเหมือนว่าคุณสเกลโคยังไม่ไม่อยากคุยกับฉันนะคะ ฉันทำอะไรไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้ว อุ้ย ว้าว เหมือนเอ็มม่า อ้าว อ้าว ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าใคร โจร อ่า ฉันกังวล หุ่นไล่กายังเป็นหุ่นไล่กา ซึ่งหมายความว่าอาการของเธอแย่ลง ฉันต้องการรักษาเธอให้หาย วันนี้คีเชอร์เพียนสันไม่มา ฉันเดาว่าเขาคงถอดใจเรื่องของเธอแล้ว เหมือนคุณโจรจะหึงนะที่เอมม่ากับคุณเอมิลี่เขาไอ้นี่ชอบกัน เอมิลี่ไดเออร์ ก่อนที่เกมจะเริ่มต้นขึ้น คีเชอร์เพียนสันได้หายตัวไป บางทีเขาอาจจะหนีไปแล้ว หรือบางที อาจจะมีอะไรเกิดขึ้นกับเขา ฉันต้องเป็นผู้ชนะ เอมม่า ไม่ได้ ลิซ่าต้องเป็นของฉัน อ๋อ ลิซ่าต้องการฉัน ลิซ่าเนี่ยเป็นชื่อเก่าของเอมม่านะอะ อ่า คุณทนาย สวัสดี หมอนี่เงียบเลย ฟังนะ ผมแค่อยากหาความตื่นเต้นให้กับชีวิต ผมไม่สนใจที่จะเอาชนะเกมหรือรางวัลอะไรนั่นหรอก ผมมีเงินพอที่จะกินพอใช้ เออ ใช่นะ มันก็แค่ เออ สิ่ง มันก็แค่หลาก เอ้ย หลายสิ่ง หลายอย่างที่เกิด ความคิด มายไปมาก อันตรายเกินไป ต้องบอกก่อนนะว่าคุณคีเชอร์เนี่ย เขาก็ ยังไงอะ เออ อย่างที่ทุกคนรู้นะ ก็คือ ลีโอกับเอมม่าเป็นพ่อลูกกัน แล้วแม่เนี่ย ก็คือโดนทนายเนี่ย เออ ทนายเนี่ยไปจีบนะ แล้วก็จีบติด ไอเนี่ย แม่ของเอมม่าเนี่ยก็เลยเป็นแฟนกับทนาย ก็เลยทำให้ลีโอเนี่ยเผาโรงงานก็คือโรงงานผลิตอาวุธนี่แหละ เผานะ จนทำให้ตัวเองเนี่ยมีแผลไหม้ ก็ประมาณนี้แหละ แล้วเหมือนทนายเขาจะไม่ค่อยชอบหน้าเอมิลี่นะ เพราะว่า เหมือนไปทำอะไรสักอย่างนี่แหละ เพราะว่าแฟนเขาตายนะ น่าจะเป็นเพราะว่าทำให้แฟนเขาตายนี่แหละ ฉันไม่ค่อยอยากเข้าใจคุณสักเท่าไหร่ คุณต้องการจะสื่อว่าอะไร ผมต้องการพรรคพวก ผมจะช่วยคุณเอาชนะเกมนี้ อ่า แล้วยังไงต่อแน่นอน คุณต้องรับประกันความปลอดภัยของผม ถ้าผมบาดเจ็บคุณก็ต้องรักษาผมก่อน อ่า ต้องยอมรับนะ ตามผมมาสิ อ่า ต้องตามมาอยู่แล้วแหละ รู้สึกว่าภาพเนี่ยมันจะเหมือนแบบไอเดียตอนแรกๆนะเนี่ย เพราะว่ามันแบบ เออ ดูหม่นๆนะ มันแบบตอนแรกๆอะ ตรวจสอบที่นี่ก่อนอาจจะมีบางอย่าง อะไรบางอย่างที่ช่วยปกป้องคุณได้ อ๋อ โอเค ตรวจสอบ ไปตรวจสอบ ข้างในนี้ไม่น่ามีอะไรหรอกนะ ดูข้างนอกดีกว่า ที่นี้มีความน่าสนใจ สนใจอะไร โอ้โห โรงงานที่ถูกทิ้งร้างอย่างนั้นเหรอ เจ้าของคฤหาสน์คิดอะไรอยู่กันแน่ นี่คือสำเนาสถานที่แห่งนี้มีมานานแล้ว อะไรนะ ไม่มีอะไร โอ้โห ไม่มีอะไรมากๆเลย ไม่มีอะไรที่โคตรมีอะไร ฮะ โรงงานผลิตอาวุธ มิเนอร์ว่าฟังดูแล้วคุ้นๆทนายก็เงียบเลยฮะ เพราะหมดทนายเขาจะรู้อยู่แล้วนะ อ่ะต้องตามทนายไป ตรงนี้เหรอ เครื่องหมายนี้ อ่า มีคนมาเขียน ฉันจะตามหาคนอย่างนั้นเหรอ อันนี้เนี่ยน่าจะหมายถึงผู้ล่าที่เขียนไว้โรงงานผลิตอาวุธมิเนว่า รายงานข่าวนั้นเจ้าของโรงงานที่ถูกหลอกลีโอเบค คุณไลลี่ ให้ฉันช่วยอะไรไหม คุณคิดว่าเป้าหมายของเจ้าของคฤหาสน์ที่จัดการนี้ขึ้นมาคืออะไร ใครจะไปรู้ เพื่อความสนุกละมั้ง เดี๋ยวก่อน นั่นอะไร โอเค มาดูนี่เร็ว อ้าว เหมือนทนายจะสั่งเราฮะ ติด โอเค เขาให้เราไปตรวจสอบข้างนอกฮะ ตามไอ้นี่มาเลย ไม่มีอะไรอยู่ที่นี่ เอาละ
Huh?
เอาละ
Mister Riley?
อะไรนี่ อ่า เอาละค่ะ ถ้าชอบคลิปแบบนี้เนี่ย ก็กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะ เดี๋ยวทำ quest ตัวละครให้มากๆเนี่ย เดี๋ยวทำ story เพิ่มนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ